ฮัลโหลครับ วางไว้ที่หน้าล็อบบี้แล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ คุณมาที่นี่ทำไม
ก็ระดาคิดถึงคุณนะคะ ก็เลยมาหา
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมกลับวันนี้
ระดาบอกพี่ยามที่คอนโดไว้นะคะว่าให้ช่วยส่งข่าว แต่คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าพี่เขาจะไปบอกใคร ระดาจ่ายเงินไว้แล้วค่ะ
คุณทำแบบนี้ทำไมล่ะดา คุณไม่ควรมาที่นี่นะ
ระดารู้ค่ะ ว่าคุณเกรงใจฝุ่น กลัวว่าฝุ่นจะรู้ งั้น คืนนี้คุณไปหาระดาได้ไหมคะ
ไว้ผมจะไปหาคุณนะ
คุณโกหกค่ะ ระดาไม่เชื่อ คุณไม่เคยโทรหาระดาเลย งั้น ระดานั่งรออยู่แถวนี้ คุณขึ้นไปทำธุระอะไรกับฝุ่นให้เสร็จ แล้วเรากลับบ้านของเราด้วยกัน
ตกลง คืนนี้ผมจะไปหาคุณแต่ตอนนี้คุณช่วยกลับไปก่อน
คุณต้องไม่ลืมนะคะ
ผมสัญญา อร่อยไหม
กลางๆค่ะ
กลางๆเลยเหรอ
กลาง
ฝุ่นเอาอะไรเพิ่มไหม เดี๋ยวพี่ไปเอาเพิ่มให้
ๆไม่เป็นไรพี่แก๊ปนี่ก็เยอะแล้วฝุ่นกินไม่หมดหรอก
เออ ฝุ่น เดี๋ยวพี่ขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ คุยเรื่องงาน
พี่แก๊ปใช้โทรศัพท์สองเครื่องแต่เมื่อไหร่อะ
ทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือเหมือนคนละเลือนงงม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง